สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับค่ำคืนวันนี้ 22 พฤษภาคม 2568 4 ทุ่มเศษๆมาสวัสดีมาทักทายผู้ชมทุกท่านก่อนนอนครับ วันนี้มี เรื่องราวมาสวัสดีมาทักทายมาพูดคุยสู่กันฟังหลายเรื่องครับ ก็ฟังไปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อันไหนรู้แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขาบอกว่าเตือนมรสุมแรงขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมาก ประเทศไทยนะครับ 23 ถึง 27 พฤษภาคม 68 ข้อควรระวัง อันตรายจากฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาด เชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากพรุ่งนี้ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ทุกจังหวัดเลยนะครับ ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมก็ดูที่หน้าจอทุกจังหวัดเลยนะครับ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ส่วนวันที่ 24 25 26 27 ค่อยอ่านรายชื่อจังหวัดไปเป็นวันๆไปนะครับ วันนี้มีข่าวอีกเรื่องราวก็คือ True นะครับ ผู้ที่ใช้เครือข่าย True วันนี้มีเหตุ อินเทอร์เน็ตล่มนะครับ ล่าสุดทาง True เขาก็ออกมาขออภัยลูกค้าอย่างสูงนะครับ สำหรับเหตุขัดข้องของระบบเครือข่าย ขณะนี้บริการ Voice และ Data กลับมาใช้งานได้ตามปกติ True เขาบอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เขาพร้อมดูแลลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ โดยให้ Data ฟรี 10 จิก โทรฟรี 100 นาที ใช้งานได้ 24 ชั่วโมง ลูกค้าจะได้รับ SMS แจ้งรายละเอียดอีกครั้ง อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก True นะครับ ที่แจ้งข่าว เพราะว่าวันนี้ True ระบบอินเทอร์เน็ตล่มนะครับ อีกเรื่องที่เป็นข่าวดังวันนี้ครับ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ขออภัยครับ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ก็ วันนี้ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาคดีจำนำข้าว ให้ชดใช้ ความเสียหาย 10,000 กว่าล้านนะครับ 10,028 ล้าน หลังจากมีคำพิพากษาของศาล ปกครองสูงสุดนะครับ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่า โดนกระทำ เป็นฝ่ายถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ไม่ได้รับความยุติธรรมทั้งที่ตนเองไม่ได้ทำความผิดนะครับ ในขณะที่ศาลปกครองมีคำวินิจฉัย หรือตัดสินทำนองนี้ครับว่า เป็นผู้ให้นโยบายอะไรทำนองนี้แหละเป็นเจ้าของนโยบายแล้วไม่ควบคุมกำกับงานให้ดีทำให้เกิดความเสียหายทำให้เกิดมีการทุจริตต้องชดใช้ประมาณนี้ครับ ในขณะที่ ทนายของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าจะรื้อคดี โดยไปดูข้อกฎหมายต่างๆ จะรื้อคดี จะขอต่อสู้คดีอีกโดยจะ ไม่ขอจ่ายเงินหมื่นล้านนี่แต่จะไปดูว่า โครงการจำนำข้าวที่มีการจำนำข้าวไปโดย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ขณะนั้นเนี่ย พอจำนำข้าวไปแล้วเนี่ยเอาข้าวไปขายได้กี่แสนล้านจะขอเงินจากส่วนนั้น ไปจ่ายค่าปรับ ที่ศาลปกครองบอกให้ชดใช้นี่แหละโดยไม่ใช้เงินส่วนตัวของนายกยิ่งลักษณ์เพราะว่า เวลาจำนำข้าวไปแล้วเนี่ย ข้าวที่จำนำไปแล้วก็เอาไปขายได้เงินหลายแสนล้านเหมือนกัน ก็ว่า เอาอันนี้ก็เป็นข่าวการเมืองก็ว่ากันไปนะครับใครที่สนใจก็ติดตามข่าวการเมืองกันต่อไปนะครับ ประเด็นชะลอการแจกเงินหมื่นดิจิทัลนะครับ ชะลอ คำว่าชะลอคืออะไรครับ ก็คือไม่แจก ขณะนี้ แล้วจะแจกไหม รัฐบาลบอกจะแจกครับแต่จะแจกตอนไหนไม่รู้ โดยบอกสั้นๆว่าทั้งนายกยิ่งแพทองธารชินวัตรนะครับ และรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็พูดเหมือนกันบอกว่า ใช้คำว่าชะลอยังไม่ได้ยกเลิกการแจกนะส่วนจะแจกเมื่อใดจะหยิบยกขึ้นมาแจกเมื่อใดนั้นต้องดูสถานการณ์ดูความเหมาะสมนะครับนายกแพทองธารชินวัตรก็บอกแบบนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกแบบนี้นะ ทีนี้พอไม่แจกเงินหมื่นดิจิทัลนี่งบ 157,000 ล้านเนี่ยโยกไปทำอย่างอื่นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อ ช่วยเหลือประเทศที่เจอ วิกฤตจากภาษีทรัมป์ภาษีสหรัฐอเมริกาก็ว่ากันไปนะครับโดยจะเอาเงินไปช่วยผู้ประกอบการ SME เอาไปพัฒนาอย่างอื่นแหล่งน้ำเพื่อการบริโภคแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร นะการคมนาคมการท่องเที่ยวว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้วก็ยังมี ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนี่ทำโครงการ ขึ้นมานำเงินตัวนี้ไปใช้ สำหรับ พัฒนา ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานพัฒนา เป็นงานแก้ปัญหา ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรเพราะว่า มติคณะรัฐมนตรี ที่จะโยกเงิน 157,000 กว่าล้านนี่ไปใช้ทำอย่างอื่นนี่เพิ่งมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 เสร็จแล้ว ก็เพิ่งมีหนังสือแจ้งเวียนไปยัง ทุกจังหวัดแจ้งเวียนไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ทำโครงการขอเงินส่วนนี้ไปใช้พัฒนา ก็ ให้ทำโครงการภายในไม่เกิน 23 พฤษภาคม 2568 ทีนี้ก็เป็นปัญหาว่า มันด่วนมาก ใครจะไปทำโครงการได้ทันภายในวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ทั้งฝ่ายค้านก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลทำงานยังไง คือครม.เพิ่งอนุมัติงบส่วนนี้เอาไปทำอย่างอื่นแล้วจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ทำโครงการไปขอเงินงบส่วนนี้นี่ ต้องส่งโครงการภายในวันที่ 23 พฤษภาคมก็คือภายในวันพรุ่งนี้นี่มันกระชั้นชิดเกินไปใครจะไปทำทันประมาณนี้ครับอ้าวก็ว่ากันไปนะครับเรื่องการเมืองครับ ข่าวอสมครับ วันที่ 13 มิถุนายนจะได้รับเงินค่าบริการ 2,000 บาทนะครับเป็นค่าบริการของเดือนพฤษภาคม 68 นะครับ ก่อนจะได้ก็ต้องส่งรายงานอสม1ภายในไม่เกิน 25 พฤษภาคม 2568 ด้วยนะครับ ข่าวอสมครับวันนี้ สมาคมชกสสมโอนเงินให้กับทายาทสมาชิกชกสสมที่เสียชีวิต นะครับ โดยเขาหักเงินจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ ใครที่เป็นสมาชิกชกสสมแห่งประเทศไทยนั่นแหละครับ หากวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 หัก 397 บาท 80 สตางค์เพื่อไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต 1,020 รายและวันนี้เขาก็โอนแล้วนะครับ โอนให้ทายาทผู้เสียชีวิต 520,541 บาท 520,541 บาท 56 สตางค์ได้ไม่ครบนะครับ ยังเหลืออยู่ 9,296 บาท 91 สตางค์ สาเหตุที่ยังได้ไม่ครบอยู่ 9,200 กว่าบาทนี้ครับก็เพราะว่า เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 สมาชิกชกสสมที่หักไม่ได้มี 23,838 คนรอบนี้หักไม่ได้ 23,838 คนนะครับทำให้สมาชิกได้รับเงินไม่ครบอยู่ 9,296 บาท 91 สตางค์ สมาชิกผู้เสียชีวิตนะครับทายาทเขาได้รับการโอน 520,541 บาท 56 สตางค์ไปก่อน ยังเหลืออยู่ 9,000 กว่าบาท ซึ่ง 9,000 กว่าบาทนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนเพราะว่าขึ้นอยู่กับสมาคมไปหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ ได้ก่อนเขาจึงจะโอนนะครับ ก็โดยหลักการแล้วจะโอนภายในไม่เกิน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรก โอนได้เท่าไหร่ก็ตามที่หักได้อีกจากคนที่ยังหักไม่ได้นะครับ อันนี้เรื่องราวของอสมวันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับเรื่องราวของชาวนาปรังครับผู้ปลูกข้าวนาปรังรอไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่ 10,000 บาทยังไม่ทราบว่าจะจ่ายวันไหนเหมือนกันเพราะว่า จะต้องประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือประชุมคณะกรรมการนบข.ก่อนสาเหตุที่มีการประชุมกันเพราะว่า ยอดผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวมันเพิ่มขึ้น และยอดจำนวนไร่ที่จะจ่ายไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน10ไร่ 10,000 บาทนั้นมันมีจำนวนมากขึ้นจากเดิมนบข.เคยอนุมัติไว้แล้วตั้งแต่วันที่ 20 ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะจำวันที่ไม่แม่นแถววันที่ 26 หรือเปล่า มีการประชุมนบข.ไปแล้วจะใช้งบประมาณ 2,800 กว่าล้านช่วยไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาท เนื่องจากข้าวเปลือกนาปังนี่ราคาตกต่ำ แต่ว่า พอนบข.ประชุมกันแล้วตอนนั้นก็ไม่ชงเรื่องไปคณะรัฐมนตรีต่อเลย กลับเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนปลูกข้าวเพิ่มเติม พอลงทะเบียนปลูกข้าวเพิ่มเติมในส่วนคนที่ยังไม่ลงเขาก็ไปลงอีกจนถึง30 เมษายน 68 ทีนี้จึงรวบรวมข้อมูลใหม่ ก็ปรากฏว่ายอดเงินที่จะใช้ ช่วยครั้งนี้มันเพิ่มจาก 2,800 กว่าล้านเป็นสัก 7,000 กว่าล้าน 7,000 ล้านทำนองนี้ พอยอด จำนวนคนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเพิ่มยอดจำนวนไร่ที่จะจ่ายช่วยเพิ่ม ยอดเงินงบประมาณที่จะช่วยไร่ละพันครั้งนี้มันเพิ่มก็จะต้องมีการชงเรื่องเข้าที่ประชุมนบข.ใหม่ คณะกรรมการนบข.จะต้องพิจารณาเห็นชอบใหม่ นะ พอ ประชุมนบข.ใหม่ ผ่านความเห็นชอบของนบข.แล้วจึงจะ ชงเรื่องเข้าที่ประชุมครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนจึงจะจ่ายได้เพราะนั้นชาวนาจะได้เมื่อไหร่ยังตอบไม่ได้ ก็ต้องติดตามข่าวกันว่าภายในเดือนนี้ในเดือนพฤษภาคม68นี่นบข.จะประชุมกันเมื่อไหร่นบข.ก็คือคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินะครับ เอาค่ำคืนวันนี้ปิดท้ายด้วยเรื่องผู้สูงอายุพันทั่วหน้าปี2569ยังไม่ได้นะ เพราะว่า1เรื่องผู้สูงอายุพันทั่วหน้ายังไม่เข้าครม.อนุมัติเลยเรื่องข้อกฎหมายที่จะเพิ่มเป็นพันทั่วหน้าทุกคนเนี่ยยังไม่มีข้อกฎหมายรองรับประเด็นที่1ก็ไม่ได้เพราะเหตุนี้แหละประเด็นที่2เมื่อไม่มีข้อกฎหมายรองรับว่าจะ ปรับผู้สูงอายุเป็นพันทั่วหน้าเนี่ยปรับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นพันทั่วหน้าเนี่ยเพราะฉะนั้นการ ไปขอใช้งบประมาณเพื่อที่จะจ่ายพันทั่วหน้า การไปบรรจุเรื่องงบประมาณไว้ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย259ก็ยังบรรจุไม่ได้เพราะมันยังไม่มีกฎหมายว่าจะจ่าย พันทั่วหน้าเพราะนั้นในร่างพรบ2569ก็คิดว่า รัฐบาลจะจัดงบประมาณสำหรับจ่าย เพียงพอสำหรับจ่ายแบบขั้นบันได เหมือนเดิมก็คือ60ถึง69 670ถึง79 780ถึง89 890ปีขึ้นไป 1,000 ยังจัดงบสำหรับเพียงพอจ่ายตามขั้นบันไดอยู่นะซึ่งร่างพรบงบประมาณรายจ่าย269คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบไปแล้วเมื่อ 20 พฤษภาคม 268 และจะส่งร่างพรบ งบประมาณรายจ่าย269เข้าสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณากฎหมายวาระที่ 1 ช่วง 28 29 30 31 พฤษภาคม 2568 นี้ รายละเอียดไปฟังดูในตอนเข้าประชุม รัฐสภา เพื่อออกกฎหมายนะครับ รายจ่าย269จะมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางแน่นอนจะมีการพูดถึงผู้สูงอายุนี่แหละงบ งบ คงไม่ได้จัดไว้สำหรับเพิ่มให้ผู้สูงอายุเป็นพันทั่วหน้าอย่างแน่นอนไปรอฟังอภิปรายตอนนั้นทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขาจะว่ากันยังไงหลังจากนั้นก็จะโหวตวาระที่1นะ ของการออกกฎหมาย ช่วงปลายเดือนติดตามเรื่องนี้นะครับติดตามดูฟังรายละเอียดใครที่สนใจเรื่อง ทำไมไม่มีงบสำหรับจ่ายผู้สูงอายุพันทั่วหน้าในร่างพรบ2569ก็ไปฟังสสเขาอภิปรายกันในสภาในช่วงนั้น นะในช่วงออกกฎหมาย จะพิจารณาวาระที่1 28 29 30 31 พฤษภาคม 2568 แล้วจะมีการลงมติกันถ้าลงมติแล้วเห็นชอบ ก็การออกกฎหมายก็จะดำเนิน การเป็นวาระที่2วาระที่3ไปตามขั้นตอนจนเสนอสวไปเสร็จแล้วก็ประกาศใช้กฎหมาย เพื่อให้ทันใช้งบประมาณทันเดือนตุลาคม2568นะครับ ก็ผู้สูงอายุก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ เรามาดูฝีมือรัฐบาลชุดนี้ว่า อ้าวในเมื่อปี2569ไม่ได้พันทั่วหน้าแล้ว ปี2570จะได้หรือเปล่า ได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับความจริงใจของรัฐบาลชุดนี้แหละว่า จะทำให้ผู้สูงอายุได้ภายในรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า หรือจะต้องรอหลังเลือกตั้งแล้วพรรคใหม่มาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลจึงจะได้ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ